ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกรณ์จาก UDOMWATTANANON นะครับ วันนี้จะมารีวิวที่ดิน แปลงนี้ก็เป็นสวนผลไม้เก่านะครับ ติดถนนลาดยาง ตัวนี้จะตั้งอยู่ที่ตำบลวังดาล อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ทางเข้าออกสะดวกติดลาดยาง เนื้อที่ สองไร่สองงาน มีไฟฟ้า มีน้ำประปา เพื่อนบ้านก็มีนะครับ เขาทำสวนกันไว้ นี่ครับ ที่ดินก็เนี่ย เนี่ยแปลงเนี่ยเลยครับ เนี่ยอันนี้คือติดกัน ของเรานี่คือจะสูงกว่า ที่ดินจะเป็นเนินขึ้นไปนะครับ แปลงนี้จะเป็นที่เนินจะสูง ในพื้นที่เนี่ยตอนนี้ก็จะมีมะม่วง อ่า มีต้นไผ่ มีต้นเงาะ เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ เมื่อก่อนมีทุเรียนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดูแล มันตายหมด เดี๋ยวพาเข้าไปเดินดูในพื้นที่นะครับ ครับ อันนี้อยู่ในพื้นที่นะครับ เนี่ยมีต้นมะม่วง ต้นกระท้อน แล้วก็อันนี้เป็นต้นประดู่ใหญ่ เนี่ยเมื่อก่อนมีสระน้ำเล็กๆอยู่ลูกนึง ตอนนี้รกหมดแล้วนะครับ เจ้าของไม่ค่อยได้เข้ามาตัดหญ้า สองไร่สองงาน ที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เมื่อก่อนเป็นผลไม้เต็มพื้นที่เลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลก็เลยสภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ รกมาก ติดกันก็เป็นสวนกระท้อนนะครับ เนี่ยติดกันกับรั้ว ตอนนี้ก็มีผลไม้อยู่ไม่กี่ต้น มีประปราย เนี่ยส่วนมากต้นใหญ่ๆนี่จะเป็นต้นเงาะ เนี่ยเป็นต้นเงาะเก่า ข้างหลังก็มีต้นกระท้อนด้วยนะครับ นี่เมื่อก่อนทางเจ้าของก็พักอยู่นี่แล้ว เนี่ยอันนี้ก็มีขนุนด้วย เป็นที่เนินนะครับ ใครสนใจก็มาตัดหญ้ามาปรับปรุงใหม่นะครับ สองไร่สองงาน ติดถนนลาดยาง มีไฟฟ้ามีน้ำประปาพร้อม ตำบลวังดาล อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับ